สวัสดีค่ะ มาชมวิวชมหวยลาวไปนำค่ะหวยลาวออกวันศุกร์วันที่ยี่สิบ ออกจากบ้านก็มาถึงร้านในเมือง วัดศรีคุณเมือง ตลาดอินโดจีน พี่น้องฝนตก เบิ่งเอาโลดค่ะพี่น้อง จะท่วมอีกบ่หนองคายน่ะ เบิ่งบรรยากาศเลยพี่น้องเอ้ยร้านค้าก็บ่เปิดรถก็บ่มา น้ำก็ท่วมหนทางก็มาบ่ได้ วิ่งได้เป็นบางซอยบางส่วนถนนเส้นทาง ว่านนี่ก็ไปถ่ายบขสน้ำก็ลดแล้วเด้พี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์ได้สบาย แดดสองสามวันก็เกิดเป็นฝุ่นขึ้นมา พอเป็นฝุ่นขึ้นมาแล้วเฮาแล่นมันก็สะดวกสบาย มาวันนี้พายุเข้า ตกอีกแล้ว พาชมบรรยากาศข้างนอกได้จ้ะ ไปชมบรรยากาศพี่น้อง ฝั่งโน้นฝั่งนี้ คันฝนบ่ตกนี่จะพาพี่น้องไปเบิ่งซอย ซอยน้ำท่วมถนนมีชัย เดินไปเลยค่ะปากซอยนี่ก็แม่นถนนมีชัยที่ว่าน้ำท่วมนะคะ อยู่กันสองคนนี่แหละค่ะ ปิดเบิดร้านบ่มีไผมามื้อนี้ฝนตก พายุเข้า บัสทัวร์ก็ยังบ่มาดอกค่ะเพราะว่ามันหนทางมันยังขาดอยู่ ยังไปมาไม่สะดวก น้ำก็ลดแล้วล่ะค่ะ ซ้ำน้ำฝนจะมาจั่งจั่งซี้นี่บ่ตกบ่ท่วมดอกค่ะพี่น้อง มันจะท่วมที่ว่าน้ำไหลมาแต่ทางเหนือพู้นนะ ทางเหนือพู้นนะมาแต่ลาวแต่เชียงใหม่เชียงรายพู้นนะ แถวๆนี้ไม่ท่วมหรอกค่ะ ถ้าตกอย่างนี้ไม่ท่วม ในวัดรถมาจอดทัวร์กระบะมาเต็มแล้วพี่น้อง ตรงนั้นจะเป็น ที่จอดรถบัสรถทัวร์รถกระบะ นักเรียนครูก็มาเต็มแหละพี่น้องเคยถ่ายให้เบิ่งละค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ใจกลางเมืองหนองคาย ติดกับริมแม่น้ำโขง สูงด้วยนี่พี่น้อง ตรงนี้สูงแล้วก็ค่อยลงไปพุ่นละที่ว่าน้ำไปท่วมอยู่ถนนประจักษ์มันค่อยลงไปพุ่นละพี่น้อง ตรงได้ต่ำก็ท่วมตรงได้สูงก็ไม่ท่วม มาส้มหวยค่ะพี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่จนสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อจนบาทนี้ยังไม่ หยุดตกเลย บรรยากาศในเมือง ตกนิ่งๆตกไม่มีลม ตกทั้งคืน ตกเมื่อคืนนี่จนว่าเที่ยงเลยนี่พี่น้อง ตกตั้งแต่มื้อวานนี่มื้อแลงวานนี่จนเบิดคืนสอดแจ้งจนฮอดมื้อนี่ถึงเที่ยงจะตกถึงเย็นอีกแล้วนี่ท่าทางนี่ ยังไงก็ไม่มีแดดวันนี้นะ พายุเข้าทั้งวันทั้งคืน เบิ่งหกโมงแลงมันสิเซาบ่บ่เซา เลยใส่กลางคืนอีกคนละมื้อนี่ นะมาส้มตัวเลขค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนา ชมหวยลาว อืมแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ หวยลาวพัฒนาค่ะ ทำมาเรียบร้อยเอามาลง ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสิบ ยี่สิบกยหกเจ็ดเด่นให้เจ็ดกับแปดเด้อ ลงสามสูตรใครชอบสูตรไหนก็จัดเลยค่ะ สูตรละสี่ชุด สองตัวบนล่าง ไปกับ ชุดนี้ไม่มีสามตัวเด้อมีสองตัว เสียงดวงเสียงดวง ชมเป็นแนวทางค่ะพี่น้องแนวทางเด้อแนวทาง แนวทาง แนวทาง แนวทางนะคะ ที่ยี่สิบค่ะ เด่นให้เจ็ดกับแปด บ่น้ำถือกพี่น้อง บ่ให้ว่ากันเด้อน้ำถือกเด้อ เนี่ยหกแปด สองตัวบนล่าง ไปกลับด้วยนะ ลาวพัฒนา สี่ชุดสี่หางเด้อ นะแคปหน้าจอเอาค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ วันศุกร์เด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจ้า